คือละลายแล้วเทใส่กันครับ คือสูตรนี้บ่ได้หมักครับนี่ ใส่ได้เลย สวัสดีครับมื้อนี้ผมสิพาพี่น้องมา ชมการทำปุ๋ย เร่ง รากเร่งดอกเร่งผลให้ลูกใหญ่ ดกอีกต่างหากครับ อุปกรณ์ที่มาใส่ วัสดุ วัตถุดิบที่มาใส่ในมื้อนี้ครับ คือ นี่ครับคือน้ำ ซาวข้าวหรือน้ำข้าวมาครับ คนอีสานเฮาเอิ้นน้ำข้าวมาครับ มันก็มีอยู่แทบทุกบ้านหมดแล้วครับ นี่ครับคือมื้อนี้ผมใส่อยู่ลิตรหนึ่งครับ ต่อมาครับ คือ อย่างที่สองนี่ คือกะปิครับ กะปินี่ เพราะว่า ส่วนที่ ทำเป็นกะปินี่คือเปลือกกุ้ง กุ้งนี่มันก็ คือเป็นไคโตซานที่ พืชต้องการ เป็นอาหารของพืชอยู่แล้วครับ ครับ คือกะปิครับ สิ่งต่อมานี่คือ เครื่องดื่ม ชูกำลังครับ คือยี่ห้อใดก็ได้ครับ ยิ่งตัวนี้แห้ง เป็นอาหารของพืชอยู่แล้วครับนี่ คนก็ กินดีคือกัน พืชมันก็ต้องการ สารอาหารที่ ดีต่อพืชคือกันครับ นี่ครับ ตัวที่ สี่นี่คือ ผงชูรสครับ ผงชูรสนี่มันแห้งดีหลายครับ กับพืช มีธาตุอาหารหลายอย่าง ครบถ้วนอยู่ในผงชูรสนี่ คนก็ยังมักครับนี่ถ้าได้ใส่ผงชูรส แซ่บ ต้นไม้มันก็แซ่บคือกันครับ นี่ครับคือกะปิเฮาสิใส่ ช้อนหนึ่งครับ ครับ แต่ว่าในมื้อนี้ผมจะละลายในน้ำอุ่นครับ เพราะว่ากะปิมันละลายยาก ใส่น้ำอุ่นครับ คือต่อมาผงชูรสนี่คือใส่ ช้อนหนึ่งคือกันครับ นี่ครับ คือใส่ส่วนหนึ่งผมใส่ลงนี้เลยครับ นี่ครับ คือตัวต่อมานี่คือเครื่องดื่มชูกำลังครับ ใส่ สองฝาครับ ครับนี่ครับสองฝา ครับคือนี่ตอนนี้ก็ ผมจะละลายกะปิก่อนครับ ถ้าบ่ใส่น้ำอุ่นนี่มันละลายยากครับ มันจะใส่มือ คือน้ำเศร้าเขาผมลืมบอกว่าผมเอามาผสมนี่คือลิตรหนึ่งครับ คือใส่แค่ลิตรหนึ่ง เอาจังไปขยาย อีกใหม่ครับ คือลิตรหนึ่งเขาไปผสม ฉีดพ่นได้อยู่สองร้อยลิตรครับ จากลิตรหนึ่งนี่ คือละลายแล้วเทใส่กันครับ คือสูตรนี้บ่ได้หมักครับนี่ ใส่ได้เลย ครับเอา คนเข้ากันให้มัน ผงชูรสละลายครับ บัดไปฉีดพ่นนี่บ่จำเป็นต้องใส่หลายนะครับ ประมาณ สองสามช้อนนี่ต่อน้ำยี่สิบลิตรมันก็ได้ผลเกินคาดนะครับ ต้นพืชต้นพืชยังไงเบิดครับ บักพริกบักเขือ ต้นไม้ ที่เป็นไม้ผลครับใส่ได้เบิดครับ ลาดลาดใส่เงาโลดก็ได้หรือ ฉีดพ่นก็ได้ครับ ใส่ทุกสามมือหรือเจ็ดมือครับ ก็ได้ผลเกินคาดครับ นี่ครับมื้อนี้ผมจะเอามา หดต้นบักมี่ครับ เพื่อว่า มันจะมีหมาก ให้มันมีหมาก ดก ใหญ่ สมบูรณ์ คือต้นนี้มันต้นบ่ใหญ่ครับ แต่ว่า ผมมีปุ๋ยทางด่วนปุ๋ยดี คือฮอร์โมนพืชจะมาใส่ในมื้อนี้เบิ่งครับว่ามันจะได้ผล คือว่าบ่ครับ เดี๋ยวมาใส่นำกันเลยครับ นี่ครับต้นบะมี่ต้นน้อยๆนึงครับเลย แม้แต่ พอทอแขนนะครับ ต้นทอแขน ผมสิเอา ปุ๋ยที่เทแล้วเลยใส่เหงามันเลยครับ เทลงไปเลย ว่ามันสิได้ผลบ่ ได้ ผลจั่งใดผมก็สิถ่ายให้พี่น้องเบิ่ง ในต่อไปครับ ว่ามันได้ผล ดังที่ คิดไว้บ่ คือเฮา ว่าปุ๋ยนี่มันจะดีอีหลีบ่ เดี๋ยวจะพาพี่น้องมาเบิ่งนำกันครับ หลังจาก ใส่ไปแล้ว สองสามเทื่อแล้วล่ะครับ นี่ครับผมจะลองใส่ ผักกะเพราเบิ่งที่ปลูกไว้นี่ เป็นตาตายเลยต้องใส่เบิ่งว่ามันจะงามบ่ครับ ครับ กำลังจะตายอยู่ แต่ว่าใส่ปุ๋ย ฮอร์โมนพืชมาใส่ลองเบิ่งมันสิงามบ่ครับ มาเบิ่งต้นบักมี่บักขนุนที่ผมใส่ มานี่หลายเทื่อแล้วครับ ใส่ปุ๋ย ทางด่วนปุ๋ยเร่งราก เร่งหมากเร่งผลครับ นี่ครับต้นน้อยๆหนึ่ง แต่ว่าหมากมันหนึ่งเหลือเชื่อครับ ใหญ่ครับ ใหญ่ครับ ได้ผูกไว้ครับอย่ามันขาด ทั้งใหญ่ทั้งดกครับ นั่นก็หน่วยบักใหญ่ครับ ต้นนี้ผูกไว้คือกันครับ เงามันก็เต็มมีแต่หมากครับ ก็เพราะว่าใส่ ปุ๋ย ฮอร์โมนพืชที่ผลิตเองนะครับ คือมี ส่วนประกอบของมันคือ น้ำซาวข้าวคือน้ำข้าวมาครับ แล้วก็ เอ็มร้อย เครื่องดื่มชูกำลัง สองฝาแล้วก็ ผงชูรส หนึ่งช้อน กะปิอีกช้อนหนึ่งครับผสมเข้ากัน แล้วมา ลดเงามันหดเงามันล่ะครับ หรือสีพ่นก็ได้ครับ ใส่ได้เบิด สู่พืชครับพืชที่กินผลที่มีหมากมีผล ครับ ถ้าพี่น้องเบิ่งแล้วว่า มันดีครับก็ให้ลองไปเฮ็ดตามนี้ลองเบิ่งเด้อครับ สำหรับผมเฮ็ดมาก็คือได้ผล เกิน ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วครับ ครับขอบคุณสำหรับการรับชมและติดตามครับ ขอบคุณครับสวัสดีครับ
ฝากกดติดตามช่องปั๋มวัวงามแหน่เด้อครับผม